โอเคครับ เรามาดูหัวข้อที่ 3 ย่อยนะครับ ในการประยุกต์ของอนุพันธ์ก็คือ ค่าสูงสุดสัมบูรณ์นะแล้วก็ค่าต่ำสุดสัมบูรณ์นั่นเองนะครับเมื่อกี้ใช้คำว่าสัมพัทธ์ทีนี้มาดูว่าคำว่าสัมบูรณ์เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ นิยามนะครับก็เหมือนเดิม มันจะต่างกันแค่นิดหน่อย อันนี้ เขาบอกว่ามันจะเป็นค่าสูงสุดสัมบูรณ์นะครับ ก็ต่อเมื่อ เขาบอกว่าฟังก์ชัน f เนี่ย จะมีค่า สูงสุดสัมบูรณ์ที่ x เท่ากับ c เมื่อ fc เนี่ยมากกว่าเท่ากับ fx สำหรับทุก x เนี่ย ที่เป็นสมาชิกของโดเมน f อันนี้เดี๋ยวเห็นภาพ เดี๋ยวไปเห็นรูปเดี๋ยวจะเข้าใจมากขึ้นเนาะอันนี้ดูนิยามไปก่อนอาจจะยังไม่เก็ต ส่วนถ้าเป็น ค่า ต่ำสุดสัมบูรณ์เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้มันจะ fc จะ น้อยกว่าเท่ากับ fx สำหรับทุก x อยู่ในโดเมน f นะครับ โอเคเนาะอันนี้คือนิยาม เราไปดูรูปกันเนาะจะได้เข้าใจมากขึ้น ดูนิยามแล้วอาจจะงงๆเนาะยังไม่เข้าใจ อ่ะ สมมติว่าพี่มีกราฟรูปนี้นะครับ แล้วพี่ สนใจทั้งหมดเลยช่วง A ถึง B นะครับ โอเค คือ ถ้าเป็นสัมพัทธ์อ่ะ มันจะไม่มีตรงนี้ครับตรงขอบ แต่ถ้าเป็น สัมบูรณ์นะครับ ถ้าเป็นสัมบูรณ์ให้เราต้องคิดตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ตรงขอบเลยเนี่ย จุดนี้เราก็ต้องคิดนะครับ จุดนี้ อย่างข้อนี้เราตอบพี่ได้ไหมว่า จุด สูงสุดสัมพัทธ์ เอาสัมบูรณ์โทษทีสัมบูรณ์นะครับ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับสัมบูรณ์ก็จะใช้ ตรงนี้นะครับ ก็คือจุด สูงสุดสัมบูรณ์นั่นเองโอเคไหม เพราะว่ามันสูงสุดเลย โอเคเนาะ แล้วจุด ต่ำสุดล่ะต่ำสุดอันนี้คือจุดเนาะ ตกไป จุดต่ำสุดสัมบูรณ์ล่ะ เนี่ยแล้วก็ดูจุดไหนต่ำสุดนะครับ จุดนี้เนาะนี่จุดนี้ จุดนี้ก็คือจุด ต่ำสุด สัมบูรณ์นะครับ โอเคไหม ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเป็นสัมพัทธ์น่ะ มันจะไม่มีตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสัมบูรณ์น่ะ เราต้องคิดตรงนี้ด้วยแค่นั้นแหละนะครับ โจทย์จะกำหนดโดเมนมาให้ โอเคไหม เราต้องคิดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าแตกต่างกันไงเนาะ ระหว่างสัมบูรณ์กับสัมพัทธ์ แค่นี้แหละครับ อันนี้คือนิยามคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเนาะ ถ้าโจทย์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปแล้วนะ ข้อที่3นะครับ โจทย์ให้หาค่าสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดสัมบูรณ์นะครับคำว่าสัมบูรณ์เน้นนะครับสัมบูรณ์ของฟังก์ชันนะครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่1เนาะ ทำไงดีครับ ทำเหมือนขั้นตอนทำเหมือนสัมพัทธ์เลยพี่ลืมบอก ทำเหมือนสัมพัทธ์เลย ขั้นตอนที่1ก็คือ diff ก่อนเนาะ ก็จะได้อะไรครับ diff x กำลัง2ได้ 2x นะครับ diff ลบ 4x ได้ลบ4 diff ค่าคงที่เนาะตอบ0โอเคจบแล้วเหลือแค่นี้ แล้วก็จับเท่ากับ0เนาะ อันนี้คือขั้นตอนที่2ต่อไป ก็แก้หาค่าวิกฤตมาครับ ก็จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้ 2x ก่อนเดี๋ยวบางคนงง ย้ายลบ4ไปฝั่งนี้เนาะกลายเป็นบวก4ย้าย2ไปหารก็จะได้ x เป็น2นะครับอันนี้คือค่าวิกฤต ของเราเนาะ เป็นค่าวิกฤต โอเค ทีนี้ ยังไงต่อครับลองดู ก็ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะครับ เราก็มาดูตรงนี้เลย ปึ๊บ ถ้าเป็น สูงสุดสัมบูรณ์กับต่ำสุดสัมบูรณ์นะครับเราไม่ต้องดิฟครั้งที่2เราทำแบบนี้ได้เลยนะครับ เราเอาค่าวิกฤตเนี่ยไปแทนในฟังก์ชันนะครับ เอาไปแทนในฟังก์ชันก็คือฟังก์ชัน f นะครับของตัวโจทย์ ก็คือ2นั่นเองเนาะค่าวิกฤตของข้อนี้เอาไปแทน ก็จะกลายเป็น2กำลัง2ลบ4นะครับ คูณ2บวก3ก็จะกลายเป็น4ลบ8บวก3ก็จะได้ลบ1นะครับ อันนี้คือ f 2โอเค แต่อย่างที่พี่บอกนะครับ ต้องคิดอันนี้ด้วยนะ a กับ b นะ ช่วง a b ที่โจทย์ให้มา โดเมนนะครับ ต้องคิดขอบด้วย ที่ x เป็น 0 ก็แทนเข้าไปในฟังก์ชันครับ ก็จะได้ 0กำลัง2ลบ4คูณ0บวก3ได้อะไรครับ ก็จะได้ 0 เนาะ อันนี้ก็ได้ 0 เหลือแค่ 3 นั่นเองนะ บวก 3 โอเค สุดท้ายครับ x เป็น 5 เนาะ แทน x เป็น 5 เนี่ยขอบ ลงไปในฟังก์ชัน f ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 5กำลัง2ลบ4คูณ5บวก 3 ก็จะได้อะไร 25 นะครับ ลบ 20 บวก 3 ได้ 8 ไหมได้ 8 โอเคเนาะ เราก็มาดูครับ 3 ตัวนี้นะครับ มาดู อันไหนสูงสุดเอ่ย ถ้าอันไหนสูงสุดก็ตอบสูงสุดสัมพัทธ์ครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก เนี่ยครับ 8 สูงสุดใช่ไหม ดังนั้น อันนี้แหละครับคือแม็ก สูงสุดสัมบูรณ์นั่นเอง แล้วน้อยสุดล่ะ -1 นั่นเองนะครับ อันนี้คือ ต่ำสุดสัมบูรณ์เนาะ เราก็ตอบได้แล้วครับข้อนี้ ดังนั้น ข้อนี้เราก็ตอบได้ว่าค่าสูงสุด สัมบูรณ์ ของข้อนี้ก็คือ f 5 เท่ากับ 8 นะครับ แล้วก็ค่า ต่ำสุด สัมบูรณ์ ก็คือ f 2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ -1 นั่นเองเนาะเนี่ย ต่ำสุด เนี่ยตอบได้แล้วครับข้อนี้ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะ ถ้าเป็น อันนี้ก็ทำคล้ายๆกับ สัมพัทธ์เนาะ อันนี้เป็นสัมบูรณ์ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่วาดกราฟวาดคร่าวๆเนาะ จะได้เห็นภาพ อันนี้ จุดวิกฤตคือ2เนาะ ค่าวิกฤตโทษที ค่าวิกฤตคือ2แล้วเรา ถ้าเราแทน x เป็น2เราจะได้ค่า y มาเป็น -1 นะครับก็อยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นกราฟพาราโบลาที่เราคุ้นเคยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้คือจุด2 -1 นะครับ โอเคไหมอันนี้เป็นจุด ต่ำสุดเนาะ ที่เราหามาได้ต่ำสุดสัมบูรณ์ แต่ว่าที่พี่บอกเนาะ ถ้าเป็น สัมบูรณ์เราต้องเอาอันนี้มาคิดด้วยเราก็ต้องตีกรอบเลย เนี่ยที่ x เป็น0แล้วก็ สมมติว่าตรงนี้เป็น5แล้วกัน x เป็น5นะครับ เนี่ยเราต้องคิด2อันนี้ด้วยนะครับ โอเคไหม จริงๆx เป็น5เดี๋ยวขอขยับไปหน่อยแล้วกันนะครับ ตรงนี้แล้วกันเนาะที่ x เป็น5เนี่ยเราเห็นว่า เนี่ยเราต้องคิดตรงนี้ด้วยเนาะเวลาเราตอบสูงสุดนะครับ สูงสุด ถ้าเรามองจากกราฟรูปนี้เนาะ เนี่ย สูงสุดก็คืออันนี้เพราะว่าที่ x เท่ากับ0มันแค่นี้เองนะครับไอ้ตรงนี้มันสูงกว่าเนาะเนี่ยอันนี้มัน อยู่ตรงนี้เอง ดังนั้นอันนี้ก็เลยเป็นจุด maximum เนาะหรือสูงสุดสัมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะว่ามันสูงกว่าจุดนี้ เนาะที่ x เป็น0โอเคนะครับซึ่งมันก็จะได้ตรงเนาะอันนี้วาดกราฟคร่าวๆเนาะ โอเคไหมครับแค่นี้เองไม่มีอะไรมาก ก็คือ ทำเหมือนกันเลยขั้นตอนตรงนี้ ทำเหมือนสัมพัทธ์เลยนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปดิฟครั้งที่2นะครับแค่นั้นเอง เดี๋ยวสรุปวิธีการหาแล้วกัน จะได้กลับไปอ่านเนาะ ก็ ขั้นตอนครับ การหา ค่า สูงสุด สัมบูรณ์นะครับ แล้วก็ และค่า ต่ำสุด สัมบูรณ์นะครับ ขั้นตอนที่1ก็ ดิฟก่อนเนาะ หาตัวนี้มา ขั้นตอนที่2ก็จับตัวนี้เท่ากับ0แล้วเราก็จะได้ค่าวิกฤตมา หาค่าวิกฤตมานะครับก็จะได้เป็นตัว c แล้วก็ ข้อที่3นะครับเราก็เอาค่าวิกฤตเนี่ยตัว c ของเราเนี่ยไปแทนใน ฟังก์ชันนะครับดูว่ามันเป็น สูงสุดหรือต่ำสุด แม็กหรือมินนะครับ แต่เราต้องเอา ช่วงที่เขากำหนดมาเอามาแทนด้วยนะครับ ช่วง โดเมนที่เขากำหนดมา AB นะครับ เอามาแทนด้วยนะครับ แทนในฟังก์ชันนั่นเอง เนี่ย โน้ตให้แทนใน ฟังก์ชัน fx แล้วเราก็ดูว่าอันไหนสูงสุด อันไหนต่ำสุด สมมติว่ามี 3 จุดเราก็ต้องดู นะครับ อันไหนสูงสุด อันไหนต่ำสุด โอเคไหมครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 3โอเคนะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ย่อย ประมาณนี้ครับ ถ้าเสร็จแล้วเราไปดู ข้อไหนดี ข้อ 3 แล้วกันนะครับ พี่ทำข้อคี่แล้วเดี๋ยวข้อคู่เราไปทำนะเป็นการบ้าน เพราะว่าถ้า พี่ทำ2ข้อนี้พี่ก็คิดว่าเราทำได้แล้วแหละ2ข้อนี้เพราะว่ามันทำเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนโจทย์เองนะครับ โอเคเนาะลองไปฝึกดู เราไปดู ข้อ 3 ต่อเนาะ ลองไปทำดูเนาะข้อคู่นะครับ2กับ4เรามาดูข้อ 3 นะครับ พี่ก็ทำเลยครับ diff เนาะ diff x กำลัง4ได้ 4x กำลัง3แล้วก็ลบ 2x กำลัง3นะครับ diff ได้อะไรเอ่ย 6x กำลัง2เนาะ diff ลบ 9x กำลัง2ได้ลบ 18x แล้วก็27 diff ได้0เนาะเป็นค่าคงที่โอเคเหลือแค่นี้ แล้วก็จับอนุพันธ์อันดับที่1เท่ากับ0นะครับ โอเค เราก็ แยกตัวประกอบได้เนาะ โดยการดึงตัวร่วมนะครับ ดึงอะไรออกได้ครับ 2x เนาะเนี่ย4 6 18นะแม่2เป็นตัวร่วมดึง2ออกมา แล้วเราเห็นว่าเนี่ย x น้อยสุดก็ดึง x ออกมาได้นะครับ ข้างในก็จะเหลือ 2x กำลัง2ลบ 3x ลบ9เนาะอุ้ยโทษที นะครับ โอเคเนาะ แล้วอันนี้เราก็แยกตัวประกอบได้เนาะ2พี่ไม่เขียนแล้วกันนะครับเอาไปหาร0เลย เราก็จะเหลือ อันนี้ 2x กับ x เนาะตัวหน้าแน่นอนเพราะว่า2เป็นจำนวนเฉพาะ ก็ต้องแยก2กับ1แน่นอน ส่วน9แยกเป็นอะไรดีครับ ถ้าพี่เดาเนาะน่าจะ3กับ3ใส่ไปเลย เครื่องหมายก็ต้อง เป็นลบอันนี้เป็นบวกเนาะลองไปเช็คดู ใกล้คูณใกล้ได้ 3x ไกลคูณไกลได้ลบ 6x รวมกันได้ ลบ 3x ได้พจน์กลางพอดีเนาะโอเคแสดงว่าถูกแล้ว แยกถูกเนาะ ดังนั้น เราก็แก้หา x ได้แล้วเนาะ จะได้ x มา 3 ค่าคือ x เท่ากับ 0 แล้วก็ 2x บวก 3 เท่ากับ 0 ก็จะได้ x เป็น ลบ3ส่วน2แล้วก็ x เท่ากับ 3 นะครับ ก็ได้ x เป็น 3 มานั่นเอง x ลบ3ย้ายไปเป็น x เท่ากับ 3 เนาะ โอเค ก็ได้แล้วครับอันนี้คือค่าวิกฤตของเรา โอเคเนาะได้มา 3 ค่าในข้อนี้ ก็ ทำไงต่อก็มาดูตรงนี้ครับ เราก็เอาแต่ละค่าเนี่ยไปแทนใน ฟังก์ชัน f ของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเอาอันนี้มาแทนด้วยอย่าลืมนี่สำคัญเลยถ้าเป็นโจทย์ให้หาค่าสูงสุดสัมบูรณ์กับสัมพัทธ์เอ้ย โทษทีไม่ใช่สัมพัทธ์ เอาใหม่นะครับถ้าโจทย์ให้หาค่า สูงสุดสัมบูรณ์กับต่ำสุดสัมบูรณ์นะครับเราต้องเอาช่วงโดเมนที่เขาให้มาคิดด้วยนะครับก็คือ x เป็นลบ2แล้วก็4เนาะ แทน5ค่าเลยดูซิอันไหนสูงสุดอันไหนต่ำสุด ลองดูเนาะ ถ้า x เป็น0เอาไปแทนได้เลยครับ0ลบ0ลบ0บวก27เนาะเนี่ยมันง่ายเลยถ้าเป็นแทน0เนี่ยพอตรงนี้เป็น0หมดเลยเนาะก็เลยตอบ27ครับ โอเค ต่อไปครับ แทน x เป็นลบ3ส่วน2เข้าไปในฟังก์ชัน ก็จะกลายเป็นลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ2คูณลบ3ส่วน2ยกกำลัง3ลบ9คูณกับลบ3ส่วน2ยกกำลัง2บวก27โหเลขเยอะหน่อยเศษส่วนคิดยากนิดนึงนะครับ อันนี้ กำลัง4นะครับ เครื่องหมายลบตัดทิ้งได้เลยเพราะเป็นกำลังคู่เนาะก็คิด3กำลัง4ได้เท่าไหร่ครับ81เนาะ2กำลัง2 2กำลัง4ครับโทษที2กำลัง4ได้16เนาะ แล้วก็ลบ2คูณกับ ลบกำลังคี่จะได้ลบนะครับ ก็คิด3กำลัง3ครับได้27 2กำลัง3ได้8นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปครับลบ9อันนี้ลบกำลังคู่ก็ตัดทิ้งได้เลยก็คิด3ส่วน2ยกกำลัง2ได้9ส่วน4นะครับแล้วก็บวก27 ได้ 81 ส่วน 16 ตรงนี้ก็แค่คิดเลขแล้วครับ อันนี้ตัดได้เนาะ ลบเจอลบเป็นบวกใช่ไหมตรงนี้ ก็จะกลายเป็น บวก 27 ส่วน 4 ลบ 9 คูณ 9 ได้ 81 ส่วน 4 บวก 27 หารได้อะไรเนี่ย อันนี้ มันรวมกันได้ใช่ไหมเดี๋ยวขอรวมก่อน เนี่ยส่วนเท่ากันเนาะเอาตัวเศษมา ลบกันได้ 27 ลบ 81 เท่าไหร่เอ่ย ลบ 54 นั่นเองนะครับ 54 ส่วน 4 โอเคไหม เลขเยอะนิดนึงตรงนี้ ค่อยๆคิดนะครับไม่ต้องรีบ และทีนี้เราก็ทำส่วนเท่ากันครับ พี่ก็จะเอานี้คอรนอเนาะคอรนอคือ16คูณ4ทั้งเศษและส่วนอันนี้ก็คูณ4ไม่ใช่อันนี้ต้องคูณ16ครับ เพราะว่าต้องทำให้เป็นส่วน16เหมือนกันให้หมดเนาะ ก็จะได้เป็นอันนี้คือ f ลบ3ส่วน2เนาะไม่ได้เขียนอะไรบรรทัดเลย81ส่วน16ลบ อันนี้54คูณ4ได้ เท่านี้เนาะลองไปคิดเลขดูอันนี้ส่วน16เขียนผิดอีกแล้ว <laughs> โทษที พี่มึนแล้ววันนี้ แล้วก็ อันนี้27คูณกับ16คิดเลข6คูณ7ได้42เนาะทด4แล้วก็6คูณ2ได้12บวกอีก4เป็น16นะครับ แล้วก็ใส่0 1คูณ7ได้7 1คูณ2ได้2อันนี้บวกกันได้เป็น432เนาะสอนแบบเด็กประถมเลย <laughs> ก็ได้ตามนี้ครับ โอเคเนาะ คิดเลขได้อะไรครับ เดี๋ยวพี่เอาอันนี้มา บวกกันก่อนแล้วกัน81บวก432ได้513เนาะเอา513ลบ216เท่าไหร่ครับเนี่ย ไปคิดเลขมาได้เท่านี้ครับ297ส่วน16นะครับคิดเลขเยอะหน่อยข้อนี้ตรงเนี้ยเพราะมันเป็นเศษส่วนไงเลยคิดยาก โอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเอาไปหารด้วย16คิดมาคร่าวๆได้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้พี่คิดให้นะครับ อันนี้ โอ้อันนี้เศษ13เนาะ13อันนี้ อะไรใกล้ ถ้าเอา16คูณ8จะได้ อ่ะ128ใกล้กับตัวนี้ที่สุดเนาะ137ตรงนี้ก็จะได้18จุดกว่าๆอ่ะพี่ละไว้เท่านี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเช็คดูนะ ตรงนี้ อันนี้กับอันนี้ อันไหนมากกว่ากัน อันนี้เนาะ แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่สูงสุดแน่นอนนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ คิดมาตั้งนานไม่ใช่ โอ้โห เสียดายมาก <laughs> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อจุดอื่น ถ้า x เป็น3บ้างล่ะ เราก็ไปแทนในฟังก์ชันเนาะ ก็จะกลายเป็น3กำลัง4เนาะ ลบ2คูณ3กำลัง3ลบ9คูณ3กำลัง2บวก27ได้อะไรครับเนี่ย3กำลัง4ได้81เนาะ ถ้าเราท่องแม่3ยกกำลังได้เนาะ3กำลัง3ได้27นะครับ คูณอีก2ได้54แล้วก็อันนี้3กำลัง2ได้9เนาะ9คูณ9ได้81บวกอีก27อันนี้ตัดกันได้เนาะ Amazing โอเค ตรงนี้ลบ54บวก27จะได้ลบ27นะครับ โอเค ต่อไปเราก็แทนอีก2ตัวเอง x เป็นลบ2เข้าไปในฟังก์ชันเนาะ ก็จะได้อะไรครับ ลบ2กำลัง4นะครับ แล้วก็ลบ2คูณกับลบ2กำลัง3ลบ9คูณกับลบ2กำลัง2บวก27ก็จะได้อะไรเอ่ย จะได้เป็น16พี่ขีดเลขให้เลยแล้วกัน ตรงนี้เป็น16แล้วก็ลบ36บวก27ได้เท่าไหร่เนี่ย32เนาะ ตรงนี้ได้32บวก27 59 59ลบ36 23นะครับ โอเค ต่อไปสุดท้ายครับ f4 ก็แทน x เป็น4เข้าไปในฟังก์ชันครับ ก็จะกลายเป็น4กำลัง4ลบ2คูณ4กำลัง3ลบ9คูณ4ยกกำลัง2บวก27ก็จะได้เป็น4กำลัง4ได้เท่าไหร่4คูณ4ได้ 16 เนาะแล้วก็4คูณ4ได้อีก16 16คูณ16จะได้256นะครับ แล้วก็ลบ อันนี้4กำลัง3ก็คือ4คูณ4คูณ4ได้64นะครับ คูณอีก2 128อันนี้4กำลัง2ได้16เนาะคูณ9 144แล้วก็บวกอีก27นะครับ F4 ได้เท่าไหร่เอ่ย ค่อยๆคิดเลขเนาะ256ลบ128ก็ได้128 128บวก27ได้155เนาะ155ลบอีก155ลบ114ก็จะได้11นะครับ โอเค เราก็ได้มาครับ5ค่าโอ้โหพอจะได้ อันนี้เนาะ f 0 f ลบ3ส่วน2 f 3โทษที f 3อยู่ตรงนี้ได้ลบ27แล้วก็ f ลบ2ก็คือ23แล้วก็ f 4ก็คือ11นะครับ เราก็ดูครับ อันไหนมากสุด ดูสูงสุดก่อน มากสุดคืออะไรเอ่ย27เนาะ อันนี้คือให้แม็กเนาะ27ให้ ค่า สูงสุดสัมบูรณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่ำสุดล่ะ ลบ27ใช่ไหม